เอมิกรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกรา วิสุงวิสุง
ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
ตั อวิคิตจิตตาปริตังพะนันตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเตจันตริเค วิมาเน ทีเปรัตเทจะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตต หลับตารวมใจของเราสักครู่หนึ่ง เตรียมภาชนะรองรับบุญใหญ่ บุญที่เราทำนั้น จะเป็นบุญเล็กบุญใหญ่บุญไหนๆก็จะไปเก็บรวมไว้ที่ใจของเรา ใจจึงเป็นภาชนะในการรองรับบุญกุศล ในทุกๆบุญ การเตรียมภาชนะรองรับบุญก็คือการเตรียมใจของเรา ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์คือใจที่ปราศจากเครื่องเศร้าหมอง ใจที่อุดมไปด้วยความดี ความเมตตาความปรารถนาดี ไม่มีความโลภไม่มีความโกรธ ความขุ่นเคือง ไม่มีความหลง ไม่มีโมหะ เพราะนั้นทำใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ใจที่ผ่องใส ก็ให้เรานึกถึง ดวงแก้วที่ใสๆกระจก ที่ใสๆหรืออาจจะนึกไปจนถึงแสงสว่าง แสงสว่าง
ของไฟก็ได้ แสงเทียน ในความมืด มันจะมีความใส ทำให้สว่าง หรืออาจจะเป็นแสงไฟ แสงหลอดไฟ แสงไฟรถยนต์ก็ได้ ที่อยู่ในความมืดก็ทำให้เรามองเห็น ใจที่สว่างก็เป็นเช่นนั้น จะนึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็ได้ ให้สว่างอย่างนั้น สว่างเหมือนดวงจันทร์ คือทั้งสว่างทั้งใสทั้งเย็น มองแล้วสบายใจ ให้ใจของเรา มีความใสความเย็นอย่างนั้น จึงจะเหมาะที่จะรองรับบุญกุศลที่จะเกิดขึ้น การบวช การบรรพชา เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสรรเสริญ พระพุทธองค์สรรเสริญการประพฤติพรหมจรรย์ สรรเสริญการทำความดี ความดี ทั้งหลาย ทุกคนทำได้ แต่การบวชนั้นจะทำความดีได้ง่าย ทำความชั่วได้ยาก เพศของนักบวช เพศของการประพฤติพรหมจรรย์ จึงเป็นเพศภาวะที่จะเหมาะสม ในการทำความดี ในการสวดมนต์นั่งสมาธิ ในการที่จะปลอดกังวล ในภารกิจหน้าที่การงานต่างๆ หากครองเรือนเป็นคฤหัสถ์ เป็นฆราวาสก็มีหน้าที่ รับผิดชอบ มากมาย โอกาสที่จะได้ทำบุญทำกุศลนั้น ก็ต้องแบ่งเวลาเจียดเวลามา แต่ถ้าเราเป็นพระเป็นเณรแล้ว เราก็มีโอกาส ได้ทำ อย่างเต็มที่ นอกจากจะทำความดีเพื่อตนเองแล้ว ก็จะได้ทำหน้าที่โปรดชาวโลก ได้ทำหน้าที่สืบทอดรักษา อายุพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ผู้ที่บวชนั้นก็ถือว่า เป็นผู้มีบุญมาก เป็นผู้มีบารมีมาก จึงได้โอกาสที่จะมาบวช ญาติโยมที่มาร่วมบวช ก็จะได้มีส่วนในบุญตรงนี้มาก เช่นเดียวกัน ผู้ที่เป็นญาติ เป็นพ่อเป็นแม่ หรือผู้ที่เสมือนหนึ่งว่าเป็นพ่อเป็นแม่ ก็จะได้รับบุญนี้ ทุกอย่างมีความสัมพันธ์ กันที่ใจ ถ้าเรารักประดุจลูก ก็เหมือนลูก ถ้าเรารักประดุจพ่อประดุจแม่ ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่ เราทำบุญใด ก็ได้ เช่นเดียวกัน นะ ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นสายเลือดก็ได้บุญด้วย ผู้ที่มีความรักใคร่มีความสนิทสนม ก็จะได้บุญ ไม่หย่อนไปกว่ากัน เพราะนั้น เราขยายใจของเรา ให้มีความรักความปรารถนาดีต่อกัน เชื่อมใจของเราให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อที่จะได้เอา บุญนี้ได้แบ่งปันให้เท่าๆกัน ทำจิตทำใจของเราให้สงบ ให้หยุดให้นิ่ง ให้เป็นภาชนะ รองรับบุญกุศล ก่อนที่เราทั้งหลายจะได้เข้าสู่ พิธีตัดปลอยผมปลงผม แล้วก็จะได้เข้าสู่ การบรรพชา เป็นสามเณรต่อไป กลั่นจิตกลั่นใจของเรา ให้นิ่ง ให้เหมือนน้ำใสๆ น้ำที่ ค่อยๆตกตะกอน น้ำที่นิ่งจะค่อยๆตกตะกอน ตกตะกอนแล้วก็จะใสนั่นแหละ แต่ใจเราหยุดใจเรานิ่ง กิเลสเครื่องเศร้าหมอง ความกังวล ความขุ่น ความข้องหมองใจ ก็จะค่อยๆตกตะกอน มันก็จะค่อยๆใส ความหยุดความนิ่งนั้นสำคัญ นะความหยุดความนิ่งสำคัญ จะทำให้เรา ใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ต่างคนต่างนั่งกันสักครู่หนึ่งนะ เมื่อกายวาจาใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว ต่อจากนี้ไปเราจะได้เข้าสู่พิธีตัดปลอยผม ก็ขอเชิญนาคได้กล่าวคำ ขอตัดปลอยผมโดยลำดับสืบต่อไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุกาสะ จากกระผมทั้งหลาย ได้ตั้งใจเข้ามาฝึกอบรม เตรียมบรรพชาอุปสมบท เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง และสืบอายุพุทธศาสนา ในโอกาสนี้ กระผมทั้งหลายขอตัดปลอยผม และปลงผม เพื่อแสดงตนว่า
ช ยันโต โพธิยาโม
เล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสี
เสปะทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโห โต จะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินัง กินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินัง ปทากินานิกตวานลพันตเทป ทากิเนชยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง ยโยโหหิชยาสุชยมังคะเล ปราชิตบัลลังเกสีเสปตวิโปกะเล พิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนังคตังสุมังคลัง สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต สุยิทังพระมจาริ สุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินังปทากินานิกตวานลพันตเท ปทากิเน นั่งประจำที่ อุทิศให้กับหมู่ญาติของเราบุคคลอันเป็นที่รักของเรานะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัส ตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาเส เลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังโส อันทลานโท สุขิโตวิรุณโห พุทธัสสะสเน อโร โคสุขิโต โหหิสหสะเอหิยาติปิโส อันทลาโท สุขิโต วิรุณโหพุทธัสสะสเน อโรโค สุขิโตโหหิสหสะเอหิยาติปิโส อันทลาโทสุขิโตวิรุณโหพุทธัสสะสเน อโรโคสุขิโตโหหิสหสะเพ หิยาติ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ พุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต ใจบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ญาติโยมกราบคณะสงฆ์พร้อมกันนะกราบ กราบ กราบ ญาติโยมมา รับน้ำมนต์มา เข้ามาเลยนะ เข้ามาใกล้ๆ <laughs> ชยันโต โพธิยา
โมเรสกยานังนันทิวัตโนเอ วังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโป คะเร อภิเส เกสัพพพุทธานังอา คัมปันโต ปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุภา พาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขิณาปทักขิณานิกตวานรพันตเต ปทักขิเน
นั่งลุกไปนั่งเก้าอี้ข้างหน้ามาจากนะ ให้ผู้ปกครองได้ตัดปล่อยผมผู้ปกครองก็
จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คือวันนี้ วันที่ดี ที่เราเฝ้าค้นหา วันที่เรา ตัดสินใจเข้ามา เข้ามาหา เส้นทางที่แท้จริง ในวันนี้ท้องฟ้าดูสดใส เหมือนหัวใจ ของเราในตอนนี้ ต่อจากนี้เราจะสร้างบารมี เวลาจากนี้ เปลี่ยนทุกนาที เป็นทุกนาทีที่ดีที่สุด หากน้ำตา จะไหล รินออกมา ให้รู้ว่าคือน้ำตาแห่งความภูมิใจ เพราะสิ่งนี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้ได้ตอบแทนที่พ่อแม่ให้ไว้ ทำให้เราตลอดมา เส้นผมที่หลุดลงจากเราไป เพิ่มความมั่นใจ ว่าไม่มีวันก้าวถอยหลัง สายน้ำที่รดลงมาคือพลัง ล้างความหลังล้างอดีตที่ผ่านมา หากน้ำตา จะไหล รินออกมา ให้รู้ว่าคือน้ำตาแห่งความภูมิใจ เพราะสิ่งนี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้ได้ตอบแทนที่พ่อแม่เคยให้ไว้ ทำให้เราตลอดมาหากน้ำตา จะไหล รินออกมา ให้รู้ว่าคือน้ำตาแห่งความภูมิใจ เพราะสิ่งนี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้ได้ตอบแทนที่พ่อแม่เคยให้ไว้ ทำให้เรา ตลอดมา เส้นผมที่หลุดลงจากเราไป เพิ่มความมั่นใจ ว่าไม่มีวันก้าวถอยหลัง สายน้ำที่รดลงมาคือพลัง ล้างความหลังล้างอดีต ที่ผ่านมา สายน้ำที่รดลงมาคือพลัง ล้างความหลังล้างอดีตที่ผ่านมา ภาพในวันนี้ จะอยู่กลางใจตลอดไป
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิสัปปะริวารานิ ภิกษุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปป ริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวเราตั้งใจรับพรพระกันนะ วันนี้เราได้โอกาสมาบวช ลูกบวชหลานเป็นสามเณรนะ แล้วก็ได้ถือโอกาสในการถวาย ภัตตาหารเป็นสังฆทานก็เป็นบุญ ของเรานะ เราก็น้อมนำบุญนี้มาประมวลรวมไว้ ที่ศูนย์กลางกาย ในใจของเรา แล้วก็อธิษฐานจิต ตามใจปรารถนา ตั้งใจรับพรพระกันนะ อายุโท บาลัง จับที่อาหาร ติดติดกันเออ จ้า จ้าโมทนาบุญ เดี๋ยวเราเตรียมตัวทานข้าวกันนะ รอสักครู่นึง